ต้องมีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกของผู้ตาย เกี่ยวกับที่ดินเสมอไปหรือไม่ คำตอบคือ กรณีจำเป็นนะครับ กรณีจำเป็นก็คือว่า มีพินัยกรรมระบุไว้ให้แต่งตั้งผู้จัดการมรดก แบบนี้ต้องยื่นศาลแต่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อน ครับอันที่สอง กรณีที่มีทายาทหลายคนแต่ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ในเรื่องการแบ่งปันทรัพย์มรดกแบบนี้ต้องไปยื่นศาลก่อน อันที่สาม กรณีที่มีหนี้สิน เป็นกองมรดกนะครับกองมรดกมีหนี้สินเช่น ที่ดินตรงนั้น มีภาระจำนองอยู่กับธนาคารต่างๆแบบนี้ต้องยื่นศาลก่อนครับแต่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อน ต่อมาเป็นกรณีที่ไม่จำเป็นจะต้องยื่นศาลก็จะมี กรณีที่มีทายาทเพียงคนเดียวแบบนี้สามารถไปยื่นคำร้องคำขอที่สำนักงานที่ดิน เพื่อขอรับมรดกได้เลยไม่ต้องแต่งตั้งผู้จัดการมรดกที่ศาลก่อนนะครับ ครับอันที่สองคือมีทายาทหลายคนก็จริงแต่ทายาทหลายคนเหล่านั้นสามารถที่จะตกลงกันได้เดินไปที่สำนักงานที่ดินอย่างพร้อมเพรียงกันแบบนี้ก็สามารถที่จะ ไปรับโอนมรดกได้เลยโดยไม่ต้องแต่งตั้งผู้จัดการมรดกจากศาลก่อน